กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ เรื่องที่คนตื่นธรรมหลายคนอาจไม่เคยรู้ กับพุทธวจนะ ทวิป เมื่อมีหนังสือพุทธวจนะเกิดขึ้นในสังคมไทย ในเวลาต่อมาพระคึกฤทธิ์โสติพโล วัดหน้าป่าพงจังหวัดปทุมธานี ออกบวชเมื่ออายุ 29 ปีที่วัดบุญญาวาสจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดหนองป่าพง พระคึกฤทธิ์โสติพโล ชื่นชอบหนังสือพุทธวจนะ นำแนวคิดและหนังสือพุทธวจนะ มารวบรวมสารต่อจากท่านพระพุทธทาส แต่หลักการในการจัดทำหนังสือต่างกันออกไป พระพุทธทาสจัดทำหนังสือเพื่อให้คนอ่าน รู้ว่าสิ่งใดพระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้ พระคึกฤทธิ์จัดทำหนังสือเพื่อให้คนอ่าน ให้ฟังคำสอนที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เท่านั้น ในเวลาต่อมาก็เริ่มมีกระแสของคนที่นับถือพระพุทธศาสนา ที่เรียกตนเองว่าพุทธที่แท้จริงเกิดขึ้น โดยให้เหตุผลว่าตนเองฟังคำสอนจากพระพุทธเจ้าเท่านั้น ไม่ฟังคำสอนที่เสริมเติมแต่งโดยเหล่าพระสาวก เหตุการณ์ในรอบปีนั้นก็มีพระผู้ใหญ่หลายท่าน ได้เมตตาอธิบายให้ฟังถึงการเข้าใจผิดในส่วนนี้ ความโดยย่อกล่าวสรุปได้ดังนี้ พระพุทธเจ้าท่านให้พระสงฆ์ไปเผยแพร่ธรรม คำสอนที่ออกจากปากไปสู่ผู้ฟัง ย่อมไม่ใช่ของพระองค์ แต่เป็นคำสอนที่พระองค์กล่าวสั่งสอนผู้กล่าวไว้ การที่เข้าใจว่าพระองค์ให้ฟังคำสอนที่ออกจากปากของพระองค์ จึงเป็นการเข้าใจผิดของผู้อ่าน ที่ถูกต้องควรเป็นการรับฟังคำสอน ที่ทรงสอนไว้ตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้ให้ พุทธพจน์ก็ดีอรรถกถาก็ดี เป็นคำสอนของพระองค์เหมือนกัน อรรถกถาเป็นเพียงคำช่วยอธิบายความ ที่พระสาวกขยายให้ผู้ที่ศึกษาพระธรรม เข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้ามากยิ่งขึ้นเท่านั้น ดังเช่นกรณีในสมัยพุทธกาล พระสังกัจจายนะเถระได้สาธยายธรรม ให้ภิกษุรูปอื่นที่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แล้วยังมีความสงสัยในธรรมเรื่องนั้นอยู่ จึงได้มาขอให้ท่านได้สาธยายธรรมให้ฟัง มีภิกษุที่เห็นเหตุการณ์นำความไปทูลพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงเรียกมาสอบถามความที่เกิดขึ้น เมื่อความได้ปรากฏชัดแล้ว พระองค์จึงประกาศยกย่อง พระสังกัจจายนะเถระ ให้เป็นเอตทัคคะหรือผู้เป็นเลิศ ในด้านสาธยายธรรมอันพิสดาร หากพระพุทธเจ้าทรงเจตนาให้ฟังธรรม ที่กล่าวสั่งสอนออกมาจากปากพระองค์จริง ไม่ใช่ให้ฟังธรรมตามแนวทางของพระองค์ ในเหตุการณ์นั้นพระสังกัจจายนะเถระ จะต้องถูกพระพุทธเจ้าทรงปรับอาบัติแทนการยกย่อง ต่อมาก็เริ่มมีเรื่องเกิดขึ้นมาอีก 1. เรื่องสั่งสอนประชาชนทั่วไปว่า พระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้เป็นบางส่วน เชื่อถือได้เฉพาะส่วนที่เป็นพุทธพจน์ ส่วนอรรถกถาที่เป็นของสาวกเชื่อถือไม่ได้ 2. เรื่องพระคึกฤทธิ์รับพระวินัยเพียง 150 ข้อ เรื่องในครั้งนี้ร้ายแรงถึงขั้นขับออกจากสำนัก เมื่อมีข่าวว่าพระคึกฤทธิ์รับพระวินัยเพียง 150 ข้อ ส่วนที่เกินพระพุทธเจ้ามิได้บัญญัติไว้ เป็นสาเหตุให้พระคึกฤทธิ์ถูกขับออกจากสำนัก ของหลวงพ่อชาวัดหนองป่าพง เมื่อวันที่ 16 เดือนมิถุนายนปี พุทธศักราช 2553 โดยพระพรหมวชิรญาณโสพล เลี่ยมทิตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง ประกาศตัดขาดพระคึกฤทธิ์ออกจากสาขา ไม่นับเป็นศิษย์สายหลวงพ่อชาอีกต่อไป โทษฐานสวดพระปาติโมกข์ไม่ครบ 227 ข้อ เหตุสืบเนื่องจากพระคึกฤทธิ์โสติพโล กระทำสังฆกรรมทางวินัย โดยสวดปาติโมกข์แค่เพียง 150 ข้อ กระแสข่าวเริ่มดังขึ้นในสังคมชาวพุทธ จนกระทั่งมีการร้องเรียนมหาเถรสมาคม พระคึกฤทธิ์โสติพโล ได้ชี้แจงต่อมหาเถรสมาคมดังนี้ 1. เรื่องสั่งสอนประชาชนทั่วไปว่า พระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้เป็นบางส่วน เชื่อถือได้เฉพาะส่วนที่เป็นพุทธพจน์ ส่วนอรรถกถาที่เป็นของสาวกเชื่อถือไม่ได้ พระคึกฤทธิ์ชี้แจงว่า ได้พูดตามคำสอนของพระศาสดา และเป็นไปตามพระสูตรทุกประการ ไม่มีรายละเอียดการโต้แย้งเรื่องพระไตรปิฎกเชื่อถือไม่ได้เป็นบางส่วน คือในส่วนไหน พระสูตรไหนที่เชื่อถือไม่ได้คำสอนบทไหนที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่มีรายละเอียดการโต้แย้ง เรื่องอรรถกถาที่เป็นของสาวกเชื่อถือไม่ได้ ที่เชื่อถือไม่ได้นั้น เชื่อถือไม่ได้เพราะเหตุใด 2. เรื่องรวบรวมพระไตรปิฎกเหลือเพียงปิฎกเดียว พระคึกฤทธิ์ชี้แจงว่า ได้รวบรวมคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาทั้งชีวิต ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ภาษาบาลีอักษรสยาม และฉบับหลวง ที่เป็นภาษาไทยไว้ในหนังสือพุทธวจนปิฎก ซึ่งมีจำนวน 33 เล่ม นำมาจัดระเบียบให้เรียบร้อย โดยไม่มีการดัดแปลงแก้ไขแต่อย่างใด 3. เรื่องการรับศีล150 ข้อ ส่วนที่เกินพระพุทธเจ้ามิได้บัญญัติไว้ พระคึกฤทธิ์ชี้แจงว่า รับพระวินัยทั้งหมดที่พระศาสดาทรงบัญญัติ ที่มีอยู่ในพระวินัยปิฎกจำนวน 8 เล่ม ซึ่งมีมากกว่า 2,500 ข้อ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ และฉบับหลวง การรักษานั้นรักษาได้ทั้งหมด ทางมหาเถรสมาคมชี้แจงคำกล่าวอ้าง พระคึกฤทธิ์โสติพโล ที่กล่าวอ้างว่าสิกขาบทในพระปาติโมกข์มีเพียง 150 ข้อ โดยตัดอนิยตา2และเสขิยวัตร75 ออกจากการสวดพระปาติโมกข์นั้น เป็นการอ้างอิงจากพระสุตตันตปิฎก โดยเฉพาะพระสูตร4สูตรคือ วัชชีปุตตสูตร ปฐมสิกขาสูตร ทุติยสิกขาสูตร และตติยสิกขาสูตร ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 อังคุตตรนิกายติกนิบาต มีข้อความที่กล่าวถึงสิกขาบทในพระปาติโมกข์จำนวน 150 ข้อ ประเด็นที่ต้องวินิจฉัยก็คือ สิกขาบทในพระปาติโมกข์มีเพียง 150 ข้อ ตามที่ระบุไว้ในพระสูตรดังกล่าว เมื่อตรวจสอบหลักฐานพระไตรปิฎก ฉบับที่แปลเป็นภาษาต่างๆแล้วพบว่า มีการแปลแตกต่างกันออกไป คือมีทั้งฉบับที่แปลว่า สิกขาบท 150 ถ้วน มาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือน และฉบับที่แปลว่าสิกขาบทเกินกว่า 150 ข้อ มาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือน คำในต้นฉบับภาษาบาลี ที่เป็นเหตุแห่งการแปลว่า ถ้วนและเกินกว่าก็คือคำว่าสาธิกัง อรรถกถาหลายแห่งกำหนดให้แปลว่าเกินกว่า เช่นคำว่าสาธิกานาวุติ ให้หมายถึงอดิเรกานาวุติ ที่แปลว่าเกินกว่า 90 ดังนั้นการแปลที่ว่าสิกขาบทเกินกว่า 150 ข้อนั้น ถือว่ายึดตามการแปลตามแนวอรรถกถา แสดงว่าสิกขาบทในพระปาติโมกข์ตามแนวแห่งพระสูตรทั้งสี่มีมากกว่า 150 ข้อ แม้จะยึดตามแนวการแปลพระสูตรทั้งสี่ที่ว่า สิกขาบท 150 ถ้วน มาสู่อุเทศทุกกึ่งเดือน ก็ไม่สามารถสรุปได้ว่า สิกขาบทที่มาในพระปาติโมกข์ทั้งหมดมีเพียง 150 ข้อเท่านั้น ทั้งนี้เพราะอรรถกถาของวัชชีปุตตสูตร ระบุว่าเป็นการกล่าวถึงจำนวนสิกขาบท เท่าที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ในเวลาที่แสดงพระสูตรนี้เท่านั้น นั่นหมายถึงว่าหลังจากที่ทรงแสดงพระสูตรนี้ ก็ได้มีการบัญญัติสิกขาบทในพระปาติโมกข์เพิ่มเติมจนครบ 227 ข้อ ดังที่พระวินัยปิฎกเล่มที่ 8 คัมภีร์บริวาร บันทึกไว้ว่า พระอุบาลีได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า สิกขาบทในพระปาติโมกข์มีจำนวนเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่ามี 220 ข้อ เมื่อรวมกับอธิกรณสมถะ ตามคัมภีร์มหาวิภังค์อีก 7 ข้อ ก็ได้สิกขาบทในพระปาติโมกข์ จำนวนทั้งสิ้น 227 ข้อ ซึ่งพระสังคีติการผู้ทำการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ได้ให้การรับรองตามนั้น และได้มีมติยืนยันในการสังคายนาครั้งที่สองและครั้งที่สามว่า สิกขาบทในพระปาติโมกข์มี 227 ข้อ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ